อิตานิตัสสะพระครูวาตูอรหัตูสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานตูเบธายะเตวีสะสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิเวสังวัชระชาสานิอาทิกันตานิปจุปันนกาลวเสนะทุสิกายามาสัสสะ สัตมังทินนังวารวเสนะปณะสุครวโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะตัวะปรินิพานาศาสนายุกาละคะนนาสันละเคตาภานตี <c oughs> สุภนมันสฉุระพุทธศาสน,นาอยุ่การจำเดิมแต่วันปริาพานแห่งองค์สมเด็จพระวิชิตามานรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า,านั้นบัดน,นี้ล่วงแล้วดียสองพันห้าร้อยยี่ิบสามพรรษา ระลาัจยุบันนสมัยพฤศจีกายุนมาสุรินที่เจ็ดวันสุขวันนี้เป็นปัจจุมบันวานพ <c oughs> ระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิิานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยะอันพุทธบริษัทเจือพึงกำหนดนับได้ด้วยเบิกาพระชนีนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อะหะโตสมมาสัมพุทธัะปุญญาณิปรโลกัสมิงปิตาโหนติปานินันตี <c oughs> <c oughs> นาโอกาสบัดนี้หาตมาภาพจะสแสดงพระสัทธรรมเทศนาปุญญาภิกษทาเพื่อเป็นเครื่องสดสรงองค์ขสัทธาบรมี ที่บรรดาทนิสราธานะวนดีทั้งหลายที่พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลไปจำปักคือวันรามสิบสี่ค่ำเดือนสิเอ็ดวันนี้ในการในเทศากาลนี้ <c oughs> เป็นเวลาการที่จะทอดผ้าพพะะกินทา,านเหตุะนั้นในวันนี้อาตมาภาพ จะได้นำมาเรื่องราวของบุญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปุญญานิปลโลกัสสมิงปริท้าโนติปานินังซึ่งแปลเป็นใจความง,ง่ายๆว่าบุญกุศลย่อมาทาบุคคลให้มีความสุขต่อไปในภายและภาคนาเรื่องความมีว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงเร่ร่นอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูทร <c oughs> งพระเดจประทับอยู่ในแวดคันเทุดนดีมหาวิหารอันเป็นวิหารที่นางวิสาขามาสีกาสร้างถวายตั้งอยู่ในเขตยงเมืองพาราณสีคือเมืองสาเกตเป็นเขตพระราชฐานของพระราชามีนามพระพเจ้าประเสนานิโกศลบรมกษัตริย์ เวลานั้นเวลาก่อนที่จะเข้าเป็นสามีพิสุชาวปาถาสามสิบรูปตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศารสันดาสมมาสมพุทธเจ้าที่เมืองสาเกดอเมริกาของเมืองพาราณสีแต่ว่าเวลานั้นองค์สมเด็จพระมหาบุญนีได้มีพระพุทธบัญญัติว่าถึงวาระเวลาการ ถธาดูฝนคือกลางเดือนแปดถ้ามรนดาพีสุทธิหลายพักที่จำบรรษาจะห้ามเดินไปในฐานที่อืน่นเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นองค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสดาสมมาสัพพุทธเจา้าไม่ได้ทรงบัญญัติรื่อดูการแห่งการจำบรรษาฉะนั้นเวลาโดยดูฝนชาวบ้านก็ปลูกพืชพันธุญาหารมาก สาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าบางท่านก็ดีแต่บางท่านก็เต็มทีเพราะว่าไร้มัญยากเดินลัดทุ่งหญ้าทุ่งนาทุ่งพืชพันธุ์ต่าอาหารที่จะบ้านเขาปลูกไว้ทําให้ต้นข้าวต้นพืชเขาเสีย <c oughs> ต่อมาเมื่อมีคนตำหนิว่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไร้มัญยากประเทศ์จากความดี ท่านลายทรัพย์สินเหล่านี้ของเขาสิ้นไปเหตุจากนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตรปิมศาสดายังได้ทรงมัญญัติและบอกว่าตั้งแต่ต้นฤดูฝนคือกลางเดือนแปดเป็นต้นไปให้บรรดาวิสุสม์ทั้งหลายจำบรรษาสิ้นเวลาสามเดือนถึงกลางเดือนสิบเอดเวลานั้นวิสุชาวปายถาสามสิบรูปก็จะเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินมาระหว่างทางไม่ทันจะถึงก็ปรากฏถึงกลางเดินแปดพอดีจึงต้องจำรรษาตามน่องค์สมเด็จเปชินาสีทรงอนุมัติคือการจำรรษาก็หมายความว่าจำรรษาที่บ้านเพื่อนก็ได้บ้านร้างก็ได้บ้านบ้านก็ได้ในป่าช้าก็ได้ในป่าชัดก็ได้ในโพรงไม้ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นพอเป็นที่กันฝนได้ การมาออกบรรษาวปสู่สามรูปทั้งสามสิบรูปทั้งหลายเหล่านั้นใรก็ตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จไปจอมไตรพรมศาสดาก็ลองคิดกันดูว่าแรมค่ำหนึ่งเดือนสิบเอ็ดเป็นเวลาที่น้ำค้างยังตกอยู่มากเปียกยอดหญ้าและใบไม้น้ำฝนทั้งหลายก็ยังไม่สิ้นไปเหตุะนั้นพระชาวิสุชาวปาถาทั้งหลายไปเฝ้าองค์สมเด็จไปจอมไตร เวลานั้นพระพุทธเจากก้าก็ยังทรงบัญญัติว่าพระต้องมีผ้าแค่สามผืนนั่นคือสบงหนึ่งตัวจีวรหนึ่งตัวสังฆติหนึ่งตัวมีผ้าเกินก็คือผ้าอังสาอีกหนึ่งผืนเป็นผ้าทรัรรบในการสุกเอวมีนอกจากนั้นไปไม่ได้บันเทิงจากนั้นบรรดาพระสงท่านหลายในเวลานั้นจนึงมีผ้าจํากัด เวลาที่จะเดินไปเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโสภาคก็ต้องผ่านใบหญ้าใบไม้ที่เปียกชุ่มไปได้วยน้ำฝนและน้ำค้างเสบงจีวรนของท่านหลายเหล่านั้นก็เปียกชุ่มโชกไปดาวยนวางคางพอไปถึงเมืองสายเกตเวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชกกำลังสแสดงธะธรรมเทศนาอยู่ เป็นจบแล้วบรรดาพระสงฆ์ั้งหลายย่ำพาการเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบระมะครูก็ต้องเข้าไปทั้งที่เปียกเปีกเพราะมันไม่มีผ้าจะปลัดเมื่อเข้าไปแล้วถวายและมาสการองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภา <c oughs> แล้วก็นั่งอยู่เวลานั้นนาวิสาขาวเฝ้าองค์สมเด็จพระบระมะครูอยู่พอดี ก็เ,เห็นบรรดาวิสูชาวปาถาสามสิบรูปนี้มีผ้าสบงยวนเปียกโชกไปอย่างนั้นจึงได้กราบทูลขอพรในองค์สมเด็จพระพักกวันบริมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าพันเตพระกุว่าข้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้จเจริญพระพดียวจ้าต่อแต่นี้ไปข้า,พ,าขพระพุทธเจ้าขอว่าทานพรในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าฤดูการหลังจะออกการบรรษาแล้วขอมันดาประชาชนนนั้หลายมีโอกาสถวายผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเมื่อองค์สมเด็จพระบรมชานดาได้ประดับอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระพระที่แก้วก็ทรงอนุมัติและก็ทรงประกาศให้มันดาประชาชนถวายผ้าพระกฐินทานแก่บรรดาพระบิกษุสงที่จำบรรษาครบไตรมาสในอวาตตนั้นได้ นี่เป็นว่าต้นเหตุจใงการให้ทอดท่าเป็นกฐินทานในศาสนานี้ก็มีนาวิสาขาเป็นคนแรกสำหรั <c oughs> บ,บอานิสังสคุณบุญญาศรีในการถวายผ้าพป็กฐินทานนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่ามีอานิสงส์มากเป็นกรณีพิเศษคนถวายผ้าพป็กฐินทานได้ร่วมในการถวายกฐินทานครั้งหนึ่ง จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นได้จะปรารถนาเป็นอากสาวกก็เป็นได้จะปรารถนาพาระนิพพานซึ่งเป็นอรหันต์ปกติก็เป็นได้ <c oughs> แต่ยิ่งกว่านั้นไซก่อนที่ก่อนที่บรรดาผลทั้งหลายเหล่านั้นคือความเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นอากสาวก็ดีหรือว่าเป็นอรหันต์สาวก็ดีจะมาถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า ในขณะที่ยังเวียนไหวตายเกิดอยู่ในวะตะัตฏะมีบารมียังไม่สูงดียังไม่พอที่จะบรรลุมรรคผลได้อาน,นิสงส์กรถิ่นทานย่อมให้ผลตามนี้กล่าวคือในอันดับแรกเมื่อตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็จะลงมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชปกครองปกครองประเทศทั่วโลกมีมาหาสมุทรสี่เป็นขอบเขตห้าร้อยชาติ เมื่อบุญแห่งความเป็นพระเจ้าจากรรพักสิ้นไปบุญก็หย่อนลงมาจะเป็นเป็นมหากษัตร์ห้าร้อยชาติหลังจากนั้นมาเมื่อบุญแห่งความเป็นกษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์ได้หมดไปก็จะมาเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติบุญแห่งความเป็นมหาเศรษฐีสิ้นไปก็จะมาเป็นอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติบุญแห่งความเป็นอนุเศรษฐีพ้นไปก็จะเป็นกระบบุนดีห้าร้อยชาติ รวมความแล้วองค์สมเด็จพระบรมมลตก,ก็น่าจักว่าคนที่ทอดผ้าพระกฐินทันท์านครั้งหนึ่งก็ดีหรือว่าร่วมในการทอดผ้าพระกฐินทันท์านครั้งหนึ่งก็ดีบุญบาร,รมีส่วนนี้ยังไม่ทันจะหมดก็ปรากฏว่าท่านเจ้าของทานไปมีพานก่อนการเมืององค์สมเด็จพระจินวนวรทรงตัดจิ่ตัดแล้วจึงได้กล่าวว่าเราเทศคราวนี้ เทศตามไนยีิองค์สมเด็จะยินาีบรุมศชาส,สดนดามีนามว่าพระปุตุมมนุษย์มุตระเทศในคราวนั้นอดีองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศชาสนดาเทศขานั้นต่ถาคนก็รับรองอน,นิสงส์เป็นอย่างนี้หลังจากนั้นองค์สมเด็จประมาหามุนีจึงได้นำเรื่องราวอดีตนิทานเป็นอัตโนโบุพรกรรมกล่าวคือเป็นกรรมของพระองค์มาทรงตรัส ตอนนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกกันาาทรงตัดว่าพิกเ,เวดูก่อนพิสุทั้งหลายถอยหลังจากกลับนี้ไปเก้าสิบเอกรับถนับกลับนี้ด้วยมันก็เป็นเก้าสิบสองยังมีพระพุทธเจา้าองค์หนึ่งทรงบัตินในโลกมีนามพระปัทุมมุตระเวลานั้นพระปัทุมุตระได้สแสดงพระธรรมเทศนาอานิสงส์ถินตามที่กล่าวมาแล้ว ขณะน,นั้นเองปรากฏว่ามีทุกตะมหาทุกตะท่านหนึ่งคําว่ามหาทุกตะนี่จนมากเป็นท่าของท่านกะหะบดีได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจินัสีนั่งอยู่ท้ายบริษัทฟังเทศที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคเทศท่านเทศต,ตามนัยยะเมื่อกี้นี้มาฟังจบก็รู้สึกดีใจ ว่าอานิสงส์ก็ถิ่นนี้มากมายเหลือเกินแต่ว่าเราอยากจะท่อกฐถินเราก็เป็นทาสของเขาเงินสักบาทหรือเงินสึกสลึงนั่นก็ไม่มีไอเครื่องแต่งกายพวกเรานี้มันก็แสนจยขาดมันก็แสนจะเก่า <c oughs> คิดว่าเราจะทํายังไงเล่าจึงได้มีโอกาสท่อกฐถินแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า นอกจากจะเป็นเจ้าภาพแล้วถ้ามีการช่วยในการทอดกระถินเราก็มีอานิสงส์เหมือนกันเึ่งองค์สมเด็จพระพุทธกวนกล่าวว่าถึงแม้ว่าจะช่วยในการทอดกระถินจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นพระกสาวกก็ได้เป็นมหาสาวเป็นมหาสาวกก็ได้ปกติสาวกก็ได้และนอกจากนั้นไซย,ยงกได้เป็นพระเจ้าจกักพัรดิเป็นกษัตริย์เป็นมหาเศรษฐีอนุสิรษีก็หาบดี ถ้ากะไรก็ดีเราจะชวนนายของเราทอดกระถิ่นเมื่อทำนีอย่างนี้แล้วมาฟังแท้จะองสมเด็จพระบทิธแก้วจบชาวบ้านเขากลับท่านก็กลับเหมือนกันธรรมาหาทุกตากลับมาก็ชวนนายทอดกระถิ่นพูดถึงอานิสงส์ให้ฟังนายฟังแล้วก็ดีใจว่าเออโนนอนอ,อานิสงส์ก็ถิน่นทาานในเมนิสง์มากการถวายก็ไม่ไม่ยาก จะมีผ้าจีวรผืนหนึ่งหรือว่าสบงผืนหนึ่งหรือสังกติผืนหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้จะถวายทั้งไกลก็ได้ถวายมากก็ได้ถวายน้อยก็ได้อานิสงส์เหมือนกันเจานั้นท่านนายเียกล่าวว่ามหาทุกตะหรือโพบิษดูก่อนบุรุษผู้เจริญถ้าเกิอะไรก็ดีทรัพย์สินของเรานี่มีอยู่ แต่การทอดกระถินเป็นของใหม่เราไม่มีความเข้าใจถ้าเธอใจทอดกระถินน่าทานก็จำเป็นพูจัดการในการทอดกระถินนี้ก็แล้วกันท่านมหาทุกแต่ก็จัดการทุกอย่างตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัสว่ามีอะไรบ้างนอกจากนั้นของที่เกินออกไปจัดเป็นของบริวารเจ้านายจะทำก็ตามใจทุกอย่างมีภารกิจทุกประการ เมาาื่อจัดครอบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงวันจะถอยกระถินให้กับมานั่งคิดว่าไว้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี่เป็นของนายแต่ผู้เดียวเรามีหน้าที่ในการจัดแต่ไม่มีส่วนในทานแม้แต่น้อยหนึ่งเลยเจงเล้เข้าไปในป่าเปลื้องเครื่องแต่งตัวออกถอดเสื้อออกเอากางเกงออกกลัดใบไม้และวก็นุ่งใบไม้ห่มใบไม้แทน เข้าไปในร้านตลาดไปเอาเสื้อกับกางเกงที่เขาไปบอกว่าจะของร้านตลาดว่าไอ้เสือ้อเก่าๆกางเกงเก่าๆของฉันนี่มันจะแลกของอะไรได้บ้างหนอในร้านนี้เอาอะไรก็ได้ฉันต้องการแม้แต่อย่างเดียวที่ท่านจะพึงให้ได้เจ้าของร้านมานั่งพิจารณาไอ้ผ้าเก,เก่าๆเสือ้อเก่าๆมันก็เปื่อยแล้วจะไปเทียบกับอะไรมันก็ไม่ได้สักอย่าง ก็เลยตัดสินใจให้ได้เป็นหนึ่งกลุ่มให้เข็มเป็นหนึ่งเล่มแล้วก็บอกว่าเสื้อกับผ้าของท่านเนี่ยละความจริงราคามันไม่เท่ากับเข็มหนึ่งเล่มได้หนึ่งกลุ่มแต่ว่าในฐานะที่ท่านจะไปทําบุญเราขอตัดสินใจให้ <c oughs> ท่านได้เท่านั้นเพื่็ดีใจเจ้าก็ได้หนึ่งกลุ่มแล้วก็คือเข็มหนึ่งเล่มเอามาร่วมในการทอดผ้าไปกระถิงถ่งกระทากับเจ้านาย เมื่อทอดผ้าพระกรถินเสร็จแล้วเราใส่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าก็ทรงโมทนากราบทิ้งอนิสงเมื่อกี้นี้เป็นเหตุเมื่อสมเด็จพระบรมโลเก,กเชกกล่าวจบคนทั้งหลายเขาก็กลับกันหมดท่านมหาทุกขตาก็คลายเข้าไปไหวพระพุทธเจ้าองค์ทรงพระนามว่าพระสมณะก็พระปฐมมุตระ เด้กล่าวคำมโนรินธานตั้งความปรารถนาว่าด้วยสนบได้อาริสงบุญบรารมีที่เข้าพระพุทธเจา้ามีหน้าที่ขนขวายในการจัดงานทอดพระกรถินละทานก็ดีและข้าพระพุทธเจ้าสละเสื้อผ้าเป็นสมบัติชั้นชิ้นสุดท้ายที่ข้าพระพุทธเจา้ามีเป็นแรกก็ได้กลุ่มหนึ่งก็เข็มหนึ่งเล่มเข้ามาร่วมในการกระิน ขอในสาวเสกุณบุญญราศีอันนี้จงบนดลนบรรดาในข้าพเจ้าได้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในานาทในานาคุตการเผพไปเจ้าขา่าเมื่อท่านมหาทุกัตตะตั้งมโนวิญานปรารถนาอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบธิฑิตแก้วรงพนามพระพระบัทุมุตระก็ทรงพิจารณาดูาด้ไมานดจพระพุทธญาณ ว่ามหาทุกตะคนนี้ปรารถนาพระโพธิญาณอยากจะทราบว่าความมโนปริธานปรารถนาของเธอจะสาเร็จผลหรือไม่หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาก็ทรงทราบว่าหลังจากนี้ไปต่อไป91ก,ก,กับมหาทุกตะองค์นี้จะไปเกิดเป็นลูกกษัตริย์ที่กรุงกบินลพัสมหานคร จอมบอพิษอนิตสอนจะให้นามว่าสิทธา,ธาราชกุม,มารหลังจากนั้นแล้จะออกบำเพ็ญมหาพิเนศกรมจะได้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสวรณะโคดมเ <c oughs> มื่อทรงทราบดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสุนนามาพพุมุตระก็ทรงประกาศคำพยากรณ์ให้ทราบท่านมหาทุกตะก็ดีใจ กลับมาที่บ้านหลังจากานั้นใช้ท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญกุศลบรรุญญาศีต่างกำลังจะพลงมีโดยในว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ของท่านไม่มีท่านเป็นท้ายเขาแตน,นิสงที่พาเจ้านายไปทอดผ้าเพื่อกถินละทานแตน,นิสงที่องค์สมเด็จพระ毗ชิตมานบริมศสสาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพยากรณ์ว่าท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้ามีพระนามพระสวัสดิ์พระนะพระสนะโคดมจากนี้ไปเกสิกับเหตุนี้เป็นเหตุให้เจ้านายมีความยินดีที่นี้กล่าวว่ามาหาทุกตะความดีในการทอดอานิสผ้าอนิสังฆท่าผ้า,าพราะกรธินทานและพร้อมด้เครื่องบริวารที่เราจะได้โดยมากถึงเป็นอานิสง เึ่งสมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าต่อเป็นนี้ไปถ้าเราปรารถนาเป็นพระเจ้าก็ได้พระกษัตริย์ก็ได้ปกติสาวกก็ได้แต่เวลาใดที่ยังเวียนว่าตายเกิดจุดในวัฏสงสารในการขนาบุบญบาร,รมีนั้นยังไม่เต็มเราสามารถจะเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิได้ถึงห้าร้อยชาติ จะเป็นไปนปหากษัตริย์ได้ห้าร้อยชาติเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติเป็นกาบดีห้าร้อยชาติและเป็นอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติแต่องค์สมเด็จพระบรมลกขนาดก็ยังทรงรัสว่าอาริส์ทั้งหลายเหล่านี้ยังได้ยังไม่หมดก็ปรากฏลูกคนผู้เป็นเจ้าของกฐินและผู้ติดตามกฐินจะไปพระนิพพานก่อนอาศัยที่ความดีที่องค์สมเด็จพระจินดทวงเทศ <c oughs> และก็เธอก็ได้แนะนําเราให้ปฏิบัติความดีที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อนฉะนั้นความดีอันนี้มาหาทุกตะเราขอปล่อยท่านจากความเม็นท่าคือนับตับ้งแต่ันนี้เป็นต้นไปเจ้าจงเป็นไทยไม่ต้องเป็นท่าต่อไปแล้วเราจะให้บ้านสวยของเราหนึ่งร้อยบ้านเป็นที่เก็บสวยขึ้นทํามาห้กิน ให้ข้าท่าจิงชายช้างมา้าวัวไฟพอสุขคนเจะฐานะรวมความนับแต่เวลานั้นมาท่านมหาทุกตะกับพ้นจากความเป็นมหาทุกตะเป็นข้าพอดีคนหนึ่งอยู่ในฐานะก็พอดีมีเงินกินเงินใช้พอสุขคนเจะฐานะหลังจากนั้นมาท่านกระบำเพ็ญกุศลในจัญญาสม,มาปฏิบัติเมื่อสิ้นอายุขไข เจ้านายของท่านก็ตายเจ้านายของท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิวโลกมีความสุขสำหรับท่านมหาทุกตะนในเคยบำเพ็ญบาร,รมีเพื่อปรารตนาพราโพธิญาณมาก่อนและในตอนนี้องค์สมเด็จพระจินวรบรสัาสดาสมมาทัพุเจ้ากล่าวว่าบาร,รมีเข้าขั้นเริ่มต้นปรมัตถบาร,รมี เห่จากนั้นมหาทุกตะคนนี้มาตายจากความเป็นคนจึงไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตมีความสุขหลังจากนั้นมามาองค์สมเด็จพระอรมาสสะเสนาสัามมาสัมพ,พุทธเจ้าทรงพระนามว่ากุกุชนโทพระโคโนาคมพระพุทธกสกพระมนาพระพุทธกสกสามองค์เป็นต้นอุบัติขึ้นมาในโลกแล้วก็ปรากฏว่าท่านมหาทุกตะที่เป็นสันติสสะเทพบุตร ก็ลงมาเกิดเป็นดาบดทุกสมัยนี่บรรดาแต่พุทธบริษัททหลายที่เห็นว่ากลับเป็งการมีพระพุทธเจ้าสัญหาย,ยากเือถอยหลังจะกลับนี้ไป 98. ก้าที่เอกลับพระเป็นกลับที่เก้าสิบสองมีพระพุทธเจ้าสมบัตินามพระพุทธภูมมุตระอุบัติขึ้นในสมัยนั้นสําหรับพระภุมมุตระก็ดีพระวิปัสสีทศพลก็ดีดูว่าจะเป็นกลับเดียวกัน กับนั้นจะมีพระพุทธเจ้าเพียงแค่สองอค์และก็ต้องเว้นระยะมาถึงเก้าสิบเกับไม่มีพระพุทธเจ้าเลยแล้วก็มีมากับที่9ก้าดสองนี้ถ้าไม่กับที่เก้าดิเดจะนับกับโน้นด้วยก็เป็น9กดสองสำหรับเกดสองกับนี้ปรากฏว่ามีพระพุทธเจ้าทั้ง10บองค์ฉะนั้นบุคคลที่ เกิดมาแล้วในโลกนี้กับใดก็ดีถ้าเจอพระพุทธเจ้าก็ดีเจอศาสนาก็าองค์สมเด็จพระจนสีก็าตามถ้าไม่สามารถจะทำตนให้พ้นจากอบายภูมิได้ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีกรรมหนักแต่ว่าไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะมีทุกทุกกับนับกันไม่ยากเห็นว่ากลับมีไปถอยหลังไปเก้าสิบเอับเป็นกับพี่กัสิบสองมีพระพุทธเจ้าสององค์ แล้วก็เว้นมาอย่างว่างจริงๆที่เป็นสุนยกับเก้าสิบกับแล้วจึงจะมีพระพุทธเจ้ากับนี้ถึงสิบองค์โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระพุทธเจ้าที่มีมากที่สุดในอดีตถึงปัจจุบัน <c oughs> ก็มีกับนี้เท่านั้นที่มีพระพุทธเจ้าถึงสิบองค์ <c oughs> ถ้ากับนี้ถ้าบุคคลผู้ใดเกิดในกับนี้ตายแล้วยังไปอบายภูมิก็มีหวัง ว่ายไหลอาสงไขยกับที่กลับขึ้นมาเกิดเป็นคนเพราะว่าคนนั้นมีกําลังใจไปอกุศลเกินกว่าที่จะนับที่ประมาณเพราะต้นกลับมีองค์สมเด็จพระจิตตมานบรมศาสนาสมวรติมากุกุศนโทเกิดขึ้นมาอุบัติขึ้นมาหนึ่งองค์ก็เทศสอนพุทธบริษัทต,ตามสมควรนับเวลาเป็นหมื่นปีดูว่าท่านจะเทศสอนทั้งสองหมื่นปีแล้วก็นิพพาน ต่อมาพระพุทธโคนาคมก็ทรงบัติขึ้นทรงสอนบรรดาพุทธบริษัทประมาณสองหมื่นปีเหมือนกันแล้วก็นิพพานมาสมัยสมเด็จพระพุทธกระสบก็ทรงสอนพุทธบริษัทหมื่นปีแล้วก็นิพพานในพระองค์สมเด็จพระพิชิตมารดังสามระองค์สอนขนาดนี้คนยังเอาดีไม่ได้ก็ไม่มีใครจะได้ดีต่อไป ต่อมาในสมัยพระองค์สมเด็จพระจอมไตรยบรมศาสนดาองค์นี้อุบัติขึ้นสอนบรรดาแทานพุทธบริษัทยุ45ปีและก็ทรงตั้งพระศาสนาไว้นี้5,000ปีเวลานี้พระพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์แบบการประกาศตั้งพระศาสนาไว 5, ้5,000ปีพระองค์ทรงมีความหมายว่าพันปีต้นพันปีที่หนึ่ง จะมีพระอรหันต์มากว่าด้วยปริสัมมิทายานพันปีที่สองจะมีพระอรหันต์มากไาด้วยเตวิชชชละปิญโยคือปิญญาหกพันปีที่สามเวลานี้จะมีพระอรหันต์มากไาด้วยวิชาสามละพันปีที่สี่จะมีพระอรหันต์มากว่าด้วยสุขาวิปัสสโกพันปีที่ห้าจะมีพระอริยเจ้ามากไาด้วยอนนาคามี เป็นนั้นว่าตั้งห้าพันปีนี้ที่องค์สมเด็จปิญญาสีสมประกาศพระศาสนาไว้ไม่ไร้ผลคําว่ามากก็หมายความพวกนั้นมากพวะอื่นยังมีอยู่อย่างสมัยนี้ท่าบอกมากไปด้วยอรหันต์มีวิชาสามแต่ว่าปริสัมมิทายานก็ดีพิญญาหกก็ดีสุขภสโกก็ดีก็ยังมีอยู่เมื่อถอยหลังไปจากพันจากนี้เป็นพันตรีที่สี่ แกมากไว้ด้วยสุขายเวสโกก็แันนแดงว่านั้นมากแต่ว่าส่วนน้อยก็ยังมีตั้งแต่วิสมิทายาในวิญญา6หกวิชาสามท่านยังมีอยู่เมื่อพันปีที่ห้าเข้ามาถึงถ้านไม่กล่าวว่ามากด้วยอรหันต์กล้าวกล่าว้ว่าด้วยอนาคาบี<ม>แต่อรหันต์ทั้งสี่เหล่าก็ยังมีอยู่เป็นนั้นว่า,าศาสนาพระองค์สมเด็จพระบรมครูเวลานี้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เพราะยังมีพระอริยเจ้า ถ้าบุคคลที่เกิดมาทันศาสนาพระองค์งสมเด็จพระผู้มีพระา้าจ้ายังบำเพ็ญตนประกอบด้วยอโกศลลงอบายภูมิถ้าพ้นจะกกับนี้แล้วอีกกี่กับจะมีพระุทธเจ้าใหม่ก็ถือว่ากรรมของท่านหนักผู้นั้นไม่สามารถจะช่วยได้อราบ,บันดาท่านพุทธบริษัทธ์นหลายอาตมาภาพแสนดงพระธรรมติสนามาในปักนี้เห็นว่าเป็นปักแห่งการทอดกระถิน ทอดพระกฤิณทานจะ้นะนำเรื่องราวแห่งอานิสง์การทอดพระกฤิณทานโดยยอบมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัทมองดูเลายเนว่าหมดคนดีในที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอตั้งสติยาธิฐานอ้างคุณประสีรัตนไตรมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามราการ จงขอจงโดนบรรดาลและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลูผลและจงเจริญไปด้วยจาาตุรลพิธพ์พรชัยทางสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระละและปฏิภาณหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดถ้าขอได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจ,จงทุกประการอาตมาธาตพ,พิธอาตมาภาพรักษาวิสัชนามา ในปุญญาภิกษาก็ขอยุติพระสัทธรรมทีสนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยการะชนี้